ก่อนเริ่มกูบอกก่อนเลย คลิปนี้สนับสนุนโดย MG Caster Network
MG Caster Network สังกัดแห่งอิสรภาพเราอยู่กันเหมือนครอบครัว สังกัดหรือกลุ่ม MG Caster Network เราเป็นมากกว่ากลุ่มแต่เราเป็นครอบครัวให้กับคุณ สิ่งที่คุณได้รับจากกลางกลุ่ม การทำงานแบบ Work Team เราใส่ใจการทำงานได้ไปด้วยกัน โดยการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และข้อมูล อิสระในการทำงาน Freedom Work คุณจะมีอิสระในการทำงานและการเข้าร่วมกลุ่ม โดยจะไม่มีการบังคับหรือขืนใจ แต่ต้องอยู่ในกฎระเบียบของทางกลุ่มนะ การอบรมเรื่องใหม่ๆ ทั้งเรื่องเทคโนโลยีฟรีแน่นอน คุณมีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วม การอบรมจะกำหนดโดย CEO ของกลุ่ม ได้รับรายได้เสริมจากสปอนเซอร์ และได้รับ IP TS3 ฟรีเพื่อไปคุยกับ caster คนต่างๆ เปิดรับสมัคร caster ไม่จำกัด sub วิวไลค์ไม่จำกัดเพศ แต่กำจัดอายุ เอ้ยจำกัดอายุนะครับ ต้อง 10 ปีขึ้นไป และช่องมีเนื้อหา cast เกมหรือเนื้อหาอื่นๆ โดยเป็นเกมเป็นหลักนะครับ ไมค์ไม่ช็อต ภาพชัด ไม่ติดลิขสิทธิ์ คุณสามารถเข้าได้เลย ตอนนี้ทางสังกัดเรามีเซิร์ฟเวอร์เกม นั่นคือเกม Minecraft ให้ทุกคนได้เล่นแล้วนะครับ อย่าลืมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสังกัดกันด้วยล่ะ บ๊ายบาย ฟังเพลงไปเรื่อยๆ ไปพูดแหละรอเล่น โอเคนะครับ ก็สำหรับสิทธิประโยชน์จากสังกัดนะครับ ก็จะเป็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออ่านก่อนกูจำไม่ได้ เพิ่มยอด Subscribe และยอดวิวแบบก้าวกระโดดไปด้วยกันได้ร่วมงานกับสปอนเซอร์ มีสินค้าเป็นของตนเอง สร้างความประทับใจให้แฟนคลับ เราจะเลือกช่องที่มีผลงานดีที่สุดในการทำ shop นะครับ โปรแกรมลิขสิทธิ์ฟรี การคัดเลือกผลงานและช่องที่ดีที่สุด แหล่งเรียนรู้จากเรา MG Academy สังกัดที่เป็นเหมือนครอบครัว เราจะให้ความสำคัญกับคุณเปรียบเสมือนกับครอบครัว เมื่อคุณมีปัญหาก็คุยกันในกลุ่มนะครับ Gaming Gear ฟรี ช่องที่ดีที่สุด
ใครไม่ดีอดแดกไป
อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ฟรี ใครไม่ดีก็อดแดกไปเหมือนเดิม โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบกันเพียงว่าเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยล่ะ บ๊ายบาย
เก็ตเสียงรอห้าพอง พูดดีๆก็ไม่พูด
โอเคนะครับ ก็อย่าลืมเข้าสังกัดเราด้วยนะบ๊ายบาย บายแค่นี้แหละ